อันนี้เป็นเครื่องปะกล่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมคือปืนกาว เราสามารถยิงเฉพาะจุด ยิงเป็นเส้นยาวหรือยิงเป็นเม็ดๆก็ได้ ในคลิปนี้ยิงเป็นเม็ดๆนะครับ แต่ว่าเม็ดมันติดๆกัน นะครับ หลังจากยิงปุ๊บก็วิ่งเข้ามาถึงช่วงของการพับกล่อง นี่เรา พับเข้ามาสองข้างเข้าหากัน และกาวตัวนั้นก็จะติดลงไปกับกล่องของมัน เรียบร้อย กล่องมีหลายประเภทนะครับ ตัวนี้คล้ายๆกล่องแบบ เหมือนกล่องรองเท้าหรือกล่องแบบพวกที่ว่าพับแค่ข้างสองข้างเข้าหากันเท่านั้น พอพับ แล้วก็จะมาถึงช่วงหลังคือช่วงสายพานกดทับนะครับ แล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ กระบอกลมตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ อันนี้ตั้งไว้ที่ 50 กล่อง แล้วก็จะเตะ จะทำให้มีกล่องที่โดนเตะนั้นเอียง ทำให้คนที่อยู่ด้านหลังเครื่องก็จะรู้ว่านี่ครบ 50 กล่องแล้วนะ อันนี้เตะไปแล้วนะครับ เมื่อตะกี้เมื่อสักครู่ เครื่องสามารถวิ่งปรับสปีดช้าเร็วได้นะครับ แล้วแต่ลักษณะงาน มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ สนใจติดต่อ สยามไดคัทได้นะครับ